หลวงพ่อศิลางามเลิศ ถิ่นกำเนิดนครจำคา งามสง่าเขาโคกเพ็ญ วัฒนธรรมเด่นไทยทรงดำ นี่คือคำขวัญของอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เป็นคำขวัญที่แสดงให้เห็นถึงรากเหง้า ความรัก ความศรัทธา ของชาวอำเภอท่าตะโก ซึ่งหล่อหลอมขึ้นเป็นอำเภอท่าตะโกเช่นในปัจจุบัน เมื่อพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอท่าตะโก คงจะหนีไม่พ้นหลวงพ่อศิลา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนาคปรก ปางสมาธิเนื้อศิลาทราย ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปี ได้มีการขุดพบหลวงพ่อศิลาครั้งแรกที่โบราณสถานเขาตีคลี ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านตุ๊กแก ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ โดยกรมศิลปากรได้มานำสำรวจ แล้วระบุว่าเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี ลักษณะเป็นเมืองคูน้ำคันดิน กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 ภายในเมืองดังกล่าวยังปรากฏโบราณสถานเรียกว่าโคกปราสาท ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุเจดีย์เขาตีคลี เมื่อปีพุทธศักราช 2534 ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาปักกลดบนยอดเขาตีคลี และได้ขุดพบพระพุทธรูปเก่าแก่สององค์ โดยทั้งสององค์เป็นพระพุทธรูปศิลาทราย ปางสมาธิ นาคปรกเจ็ดเศียร องค์แรกมีขนาดหน้าตัก 50 เซนติเมตร สูง 1 เมตร องค์ที่สองขนาดหน้าตัก 40 เซนติเมตร สูง 80 เซนติเมตร ที่ฝ่าพระหัตถ์ขวามีแกะสลักเป็นดอกจันนูน มีจารึกอักษรขอมที่ฐานนาคด้านหลัง อ่านได้ความว่า เป็นหลวงพ่อศิลา สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 17 ถึง 18 พระเกศถอดออกมาได้ ภายในบรรจุพระอบทองคำขนาดจิ๋ว บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ กำหนดอายุราวศตวรรษที่ 16
ทวารวดีเนี่ยเขามาลบ เขามาตีคลีออก
แต่ต่อมาได้มีคนร้ายมาปล้นหลวงพ่อศิลาไปจากยอดเขาตีคลี โชคดีที่ตำรวจสามารถตามกลับมาได้ จึงได้ย้ายหลวงพ่อศิลามาประดิษฐานไว้ยังหอพระที่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเงินสร้างขึ้น ซึ่งปัจจุบันอยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอท่าตะโก อำเภอท่าตะโกได้มีการจัดงานสมโภชหลวงพ่อศิลาอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการสักการะหลวงพ่อศิลา ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอท่าตะโก จนมาถึงปัจจุบัน